เท่าที่ผมดูนะครับ มันเป็นแค่จดหมายเชิญให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยาน ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใดๆทั้งสิ้น
แล้วคุณจะรอให้ผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเหรอถึงจะทำอะไรสักอย่าง แล้วพระไพรพันธ์ก็ตายไปแล้วเผาไปแล้วด้วย ยังจะมีปัญหาอะไรอีก
ตามกฎหมายเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตระหว่างถูกคุมขังมันจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ แล้วก็ มีการไต่สวนการตายครับ
เขาฆ่าตัวตายเองจะมาไต่สวนผมทำไม
ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับ
คุณสายฟ้า ผมให้คุณมาช่วยให้ผมสะดวกขึ้น ไม่ใช่คุณมาเล็คเชอร์ผมเรื่องกฎหมาย หน้าที่ของคุณ คือใช้กฎหมาย ช่วยให้ผมสะดวกขึ้น ไหนๆลองพูดสิพูด หน้าที่
หน้าที่ของผมคือ ใช้กฎหมาย ช่วยให้คุณสะดวกขึ้น
อีกที
หน้าที่ของผม
ชัดๆชัด
หน้าที่ของผม
ๆดังๆ
หน้าที่ของผม คือการใช้กฎหมาย ช่วยให้คุณสะดวกขึ้น
ดี